โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมี่เจครั้งหนึ่งครับ วันนี้มา reaction Art of War meme อีกครั้งหนึ่งครับ และวันนี้ผมจะมาเออนั่นแหละ ขอโทษที่ผมไม่ทำคลิปมานาน เพราะว่าผมต้องไปช่วยงานครอบครัวนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ช่วยงานได้บุญ <laughs> เดี๋ยวจังใครไปวันนี้วันอะไรวะ โอเคนึกว่าวันพระใครเป็นใครถ้าเกิดวันพระก็ไปอย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาชมกันเลยครับ อือหือ เปิดมายิ้มเลย <laughs> ภาคที่สี่ว่ะมีเปิดมาก็ยิ้มเลย นี่มันเอาหน้ากัปตันของเอ่อเหมือนจะเป็นนายพลใช่ไหมของต่อต้านมาใส่ไหน <laughs> ก็ตลกโอเคโอเค มามาดูกันเลยครับ เอ้ยนานหน่อยเน็ตผมนี่ โอ้โหสองพันเจ็ด สี่พันเก้า สี่ พันสาม
Ну с таким-то количеством просмотров я наверняка набрал тысячу подписчиков для подключения монетизации.
<laughs> เยี่ยมอืม very good อืมเสียงดังไปหน่อย อ้าว โอเค <laughs> คนติดตามแค่ห้าร้อยกว่าคน <laughs> แต่ว่าคนดูตั้งสี่พันกว่าคน อืม ได้ยินผมหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคน่าจะใช้ได้ ทำยังไงดี โอเวอร์ก็มา
Капитализм, счастье.
ทำยูทูบไปเรื่อยเหรอ แผนของมึงคืออะไรสัตว์
What is up, everyone? Jeff from the Overwatch team.
What the hell
Да я ж пошутил. Нет уж, видеовставками на этот раз не ограничусь. Обращение, вдумайтесь, будет личным.
Application เหรอ <laughs>
Итак, владелец данного канала рад сообщить,
เออวิธี แบบมีคนติดตามเยอะๆเหรอ
что были завершены переговоры с
การเรียน <laughs> เขา ต้องเขาต้องไปทำงานในบริษัทอัตวอ
разработчиков Art of War Можно теперь раздавать не только случайно,
<laughs> แล้วก็เอาตัวไปขายให้คน
но и по факту, конкретному человеку за конкретное действие. Потому, начиная со следующего выпуска мемов,
โอ้ยดีเหมือนกับคลิป ของผมเลยกดไลค์หนึ่ง
те из зрителей, что подписаны на старину Акмоса и прислали ему моменты из игры, и моменты эти попали в выпуск, будучи превращенными в мемы, получат вознаграждение.
กด subscribe โอเค YouTube เขาบอกว่าถ้าติดตามอาจจะมีรางวัลให้หรือเปล่าหรือสมัครอะไร
И раздать его Но промокод точно будет давать больше, чем стандартные сто жетонов.
สักอย่างนี่ มีเพชร ประมาณสักกล่องหนึ่งก็ ประมาณห้าร้อยหรือไม่ไม่น่าใช่ห้าร้อย
Так что усилия ваши по съемке себя не беспокойтесь.
แต่พันกว่า ไอ้หรอก บัตรบัตรสุ่มบัตรสุ่มกล่อง เออฉลาดว่ะ
Контакты для связи со мной в описании.
เพราะ ว่าถ้าใครกดติดตามและดูใต้ลิงก์เขานะ
В общем, дерзайте, помогайте создавать новый выпуск игровых приколов по Art of War три
สามารถ เข้าร่วมกองทัพเขาได้ และและได้รับรางวัล
и получайте за это бонусы к своему игровому аккаунту.
เหรียญบัตร บัตร
Ну а теперь
บัตรเงินนั่นนะที่สามารถ แลกกันนั่นนะ
перейдем к тому, зачем вы все здесь собрались сегодня.
โอเค สมัครเขาว่าสมัครเลยวันนี้ นี่ intro แบบนี้ผมชอบมากเลย <laughs> ทำยังไงวะจะทำบ้าง อาจจะทำในคอม เออ ในคอม นี่ภาคที่สี่ก็มาแล้วเว้ย อะไรวะ อ๋อ for chest หรือพ่นไฟ จู่โจมเลยใช่ไหมหรือไง อ่า มันเอา for chest rush แปลไทยครับ มันจะเอาแต่รถไฟโจมตีโจมตีอย่างเดียวครับ เออ ถ้าเกิดสร้างแต่ เฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย แผนก็คือกัน เรียบร้อย โอ้โหโคตรเยอะ เฮ้ยมีคนแอบหนามมีคนแอบนี่แอบหลัง แอบหลัง แอบหลัง แอบจู่โจม แอบอ้อมหลังว่ะ ฉลาด ฉลาด พุ่มไม้ พุ่มไม้เหมือนในเกมอะไรวะนั่นน่ะ โคตรเหมือน ชอบเสียงหัวเราะนี้ชิบหายเลย <laughs> ชอบเสียงหัวเราะนี้ชิบหายเลย <laughs> นี่อะไรวะ ก็มีทิ้งระเบิด ต่อสันหรือ อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย คนขับ เฮ้ย คนขับจังเกิลว่ะ จังเกิลกับรถควันว่ะ โอ้โห เกือบ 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 โอ้โห เหงื่อแตก เหงื่อแตก ระวัง ระวัง เปิดควัน เปิดควัน โอ้ เฮ้ย เปิดควัน ดีดีดี <laughs> นี่ เออ หยุด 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 อยู่ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น เออ ถอย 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 เฮ้ย ฉลาด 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 โอ้โห แตกไปหนึ่งคัน นี่หัวเหงื่อแตก เหงื่อแตกโคตรเยอะ โอ้โห ทหาร ทหาร โอ้โห ทหาร โอ้โห ทหาร อาร์ พี จี ต่อต้านเขาเยอะ โอ้โห เจ ห้า ไอ้ เจ หก เจ หก โคตรเยอะ เฮ้ย นี่ โอ้โห ตาย
Everything she did.
เรียบร้อยตาย แต่ว่าตูม แต่ว่าแตกไปแค่อันเดียวเอง
Life and her honor for her native land.
แต่แค่อันเดียวเอง
She was a real hero.
เพื่อ เขาน่ะเป็นฮีโร่ที่แท้จริง
She was a
นี่
patriot.
<laughs> มีการทำสไว้ด้วย เออ มีนี่กัปตันคนใหม่หรือไงวะ เอาใหม่ เอาใหม่มึงเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ นี่กัปตันเอาตาตานทำไม <laughs> มีตาข้างเดียวโคตรตลก <laughs> นี่คือหัวหน้าใหม่ของต่อต้าน นี่อะไรวะ โอ้ย แพ้แล้วนะรถ รถ รถลาดตระเวนต่อต้านแพ้อยู่แล้ว ดูดูดู เอ้ยถึกกว่า และพ่นไฟ โอ้ อันนี้ศูนย์สี่กันนะเนี่ย โอเค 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 แพ้ แพ้ นี่แพ้ โอ้จังเคิล จังเคิลหนี แต่แต่ข้อเสียของรถถังซูช ผมชอบซูชก็คือผมช้า เอออันนี้แพ้ชัดเลย <laughs> อันนี้แพ้ <laughs> นี่เนี่ยความแตกต่าง ความแตกต่างรถยิงจรวดกับรถคันนี้ <laughs> ไล่ทำตูดเลย เฮ้ย สีสีเขียวอ่อน ต่อต้านพระต่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันหันได้ยังไงวะมันบั๊กเกมมันบั๊ก <laughs> คือเป็นนัก มึงเป็นเคยเป็นนักอะไรนะ เป็นนักเต้นมาหรือไงวะ ถึงทำอย่างนั้นได้ <laughs> มันบั๊กว่ะ เออ เสียงเหมือนด่านรัสเซียว่ะ มันมีแพลตฟอร์มข้างหลังมึงนานระวังเด้อ แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มตอร์ปิโดข้างหลัง โอ้ยตาย เออชมการแสดง โอ้โหแต่โอ้โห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 อื้อหือยิงไม่โดน โอ้โหยิงไม่โดน นี่ข้อข้อดีของรถลาดตระเวนนี่ยิงไม่โดน เอ้ย มีใส่แว่นตาด้วย
Отлично, я поставил мины, это заставит конфедерацию вскрывать поле, задержит ее, и мои мамонты проредят их тяжелым юнитам здоровье перед прямым столкновением.
เนี่ยกับระเบิดเหรอ แผน ฉลาดว่ะ เพื่อจอนก็มีสี่คัน อะไร โอ้โห มันเอารถสร้างเกาะมาว่าแล้ว โอ้โห เจาะหม้อไม่เข้าว่ะ รถสร้างเกาะนี่ เดี๋ยวเลยเอารถสร้างเกาะมาเจาะหม้อไม่เข้าเลย เนี่ยสปันจ์บ๊อบ เฮ้ย มันมันใส่หมวก สมาพันธ์ มันอยู่ฝ่ายสมาพันธ์ แต่ว่ามันดูของต่อต้าน เฮ้ย เห็น เห็นแมวมาเปลี่ยนเป็นฝ่ายสมาพันธ์เฉย โอ้โห ถ้ามึงชอบต่อต้านก็เปลี่ยนฝ่ายซิ เปลี่ยนได้ เฮ้ย เครื่องบิน
The spy has already breached our defenses.
เออ <laughs> มันแอบมองได้ด้วยวะ มีเครื่องบิน มันหัวเราะเพราะว่ามันมีแค่ลำเดียวจะกลัวอะไร กองป้องกันหนาทึบ เรียบร้อย นิวเคลียร์ จี ห้า มันขอไปนิด อธิบายนิดนึงครับ จี ห้า มันขับว่นฐานทัพแล้วมันสอดแนมได้เจอพวกกองกำลังทหารโคตรเยอะมากเลยครับ มันก็เล็งไปที่กองทัพทหาร เพราะว่าถ้าเล็งไปที่กองทัพทหาร ถ้าเกิดกองทัพทหารตายหมดก็สามารถบุกโจมตีได้ง่ายมากครับ นี่แหละ ไอ คิว สามร้อยชิบหาย ไอ คิว สามร้อยว่ะ ถ้าเกิดอยากโจมตีฐานทัพศัตรูนะครับ ให้ใช้ ให้ให้ให้ใช้นิว ถ้าเกิดมันมัน ถ้าเกิดมันเอาพวกหมู่ทหารมารวมเป็นหนึ่ง ยิงนิวเคลียร์ไปที่นั่นแตกหมด และเราสามารถจู่โจมชนะสงคราม ชนะการต่อสู้แบบง่ายดาย ฉลาดว่ะ ฉลาด ฉลาด โอ้โห มีแค่นี้ โอ้โห รถ โอ้โห เอานี่อะไรวะนะ เอาทหารพ่นไฟแล้วก็เอาซูชออกมาอีกหนึ่งหนึ่งคัน ฮะ ชาร์จยังไงวะ ชนะยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว มันชนะยังไงวะ อ๋อ มาจะใช้ จี ห้า เดี๋ยวเราไป อืม ขอขอไปนิดนึงครับ มันอาจจะส่งก็มีระเบิดไปโจมตีมันหลายรอบ แล้วมันโจมตีแค่หนึ่งครั้ง นิวเคลียร์ทำลายอาคารไปแค่ สามถึงสี่อาคาร มัน และมันอาจจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดหรืออะไรสักอย่างไปจู่โจมมัน แต่ว่าผมไม่เห็นฐานทัพศัตรู หมายความว่าเกมนี้มันบั๊ก จบ เสียไปไม่ได้ เออ เพลงรัสเซีย โซเวียต มาแล้วว่ะ นี่ เดี๋ยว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  นิวเคลียร์หนึ่ง สี่สิบ ซี พี ใช่ไหม ถ้ายิงสามลูกก็แปดสิบไปแล้วเก้าสี่สิบสอง ร้อยยี่สิบ มันต้องอัพที่เก็บ ซี พี เลเวลหก โอเค ไปต่อ รถควัน ปืนอจร เอ้ยรถยิงจรวด กับปืนอจร พูดว่ารถยิงจรวดเป็นปืนรถควัน อืม ใครชนะใครจะชนะ ปืนอจร reload กระสุนไวกว่า รถยิงจรวดมัน reload ช้ากว่า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรวะ อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ อ่าเอาพับตัวพับตัว เอ้ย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 ฉลาดฉลาดว่ะ เฮ้ยฉลาด เฮ้ย โอ้โห เนี่ย ไอ คิว ไอ คิว ไอ คิว สามร้อย plus ไอ คิว สามร้อย plus ว่ะ เรียบร้อยข้อดีของปืนอจรนะครับ เคลื่อนที่ไวกว่า สามารถหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง จรวดของมันได้ ปืนอจรนะ เพราะมันเคลื่อนที่ไวกว่า เยี่ยมมาก เยี่ยม very good นี่อะไรวะ เรือดำน้ำเบลิคุต้า แหม จี จี หก ตรวจจับไม่ได้ มีแต่ฮอตรวจจับได้ โอ้โห สีลำ ระวัง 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 ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้ามันมาแค่รอบเดียวตายหาเลยนะ เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้น เอาละ ดำ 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 เรียบร้อยดำได้ทันเวลา ฉลาดว่ะ เรียบเลย เรียบ very good ยังยิงไม่โดนอีก นี่มันโง่ฉันยังไงวะ เรือดำน้ำดีใจ เบลคูตา เนี่ยอะไรวะ ต่อ เทพเจ้าต่อนะ เฮ้ย จะตามหาแก เธอฆ่าแก มุกนี้เคยเจอ <laughs> มุกนี้เคยเจอ ฉันจะตามหาแกและฆ่าแก โอ้โห เฉียดแบบนั้น จี ห้า มันไม่ยิงเหรอ จี ห้า อย่าตามไปนะ โอ้โห มันหลอกล่อให้ไปว่ะ โอ้โห เรียบร้อยไม่รอดแบบนี้ จี ห้า ทน Mission Fail เยี่ยม ของ จี ที เอ ก็มา Mission Fail นี่อะไรวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช้จรวดยิงนะครับ มันใช้ปืนกลของมันยิงสอยเยส เออว่ะ ปืนกลก็สามารถยิงอากาศได้ <laughs> แต่ว่านี่มันไม่ มันไม่ใช้จรวด มันใช้ปืนกล <laughs> นี่อะไรวะ โอ้โห เรือดำน้ำ มัน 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 มันบั๊กยังไงวะ นี่อะไรวะ อ๋อ จรวดสองบังเกอร์หนึ่ง เดี๋ยวว่านิวเคลียร์ อ๋อ ลดควัน ลดควัน จังเกิลซะด้วย เออ โดนัลด์ทรัมป์มาบอกว่ากำแพงจะถูกสร้าง เรียบร้อย เทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคที่แบบฉลาดมากเลยครับนี่ ก็เพราะว่าถ้าเกิดสร้าง กำแพงในกำแพงในควันมันจะตรวจจับได้ ตรวจจับตัวหน่วยได้ เยี่ยม และมีจรวดด้วยมันยิงความเสียหายวงกว้าง ฉลาด เฮ้ย เฮ้ย จรวดไม่หันเลยเหรอ จรวดต้องใส่เป็นจรวดนำวิถีแน่นอนเลย เพราะมันไม่หัน ยิงปุ้ม แล้วก็ปุ้ม จรวดนำวิถีแน่นอน ชัวร์เลย <laughs> เอ้ก็มีด้วยเหรอ <laughs> นี่ เอาเอาควัน <laughs> นี่ก็มี มันรถจระเข้สามารถ สามารถ สามารถพรางตัวในควันด้วย ได้ด้วยนะ โอ้โห ยังฉลาด ไอ คิว สองนี่อะไรวะ อัตวอสองจุดศูนย์
Строящиеся здания больше не
อ๋อ มุ้ยเคยเจอมาว่าเธอท้องนะ ถ้าเกิดมุกธรรมดา เรียบร้อยไป <laughs> มันบอกว่าไงนะ จะมีหน่วยทหารมาใหม่ เออ น่าจะเป็นหน่วยทหารมาใหม่แน่นอนเลย อ่า เทคนิคนี้สามารถย้อนไปดูของผมได้เลยครับ เทคนิคนี้ไปย้อนดูประมาณ อี พี ที่สี่มั้งของผมนะ ผมใช้เทคนิคนี้ครับ เยี่ยม เวลา เออ ผมไม่ต้องอธิบายหรอก เพราะเคยอธิบายไปแล้วนี่ เทคนิคนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะพังแค่นี้ เฮ้ย อย่าบอกนะมันบังเกอร์ ระวังนะบังเกอร์ แค่ทหารอยู่ในป่าขนาดจะไม่ถ้าเกิดวิ่งเข้าป่าบังเกอร์มันยิงได้วิ่งเข้าป่าบังเกอร์ยิงยิงตามทันอยู่ ชิบหายฮอ ไม่รอดไม่รอดแหละทั้งฮอปืนกลและทั้ง บังเกอร์ด้วยถือว่าไม่รอด เพราะว่าหนีไม่งั้นตาย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมถึกจังวะ เฮ้ยทำไมถึกจังวะทหารราบนี่นี่มันอัพเกาะเลเวลอะไรวะถึกจังแฮะ เนี่ย อะไรวะ โอ้โหทหารราบของต่อต้าน เดี๋ยวจะบ้าหรือไงไปสู้นั้นน่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเกมอะไรวะเฮ้ยเออมัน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 จะเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตอนจัดการเครื่องบินทิ้งระเบิดใช่ไหมอันนี้นี่มันเกมนะมันน่าเล่นดีแต่ว่ามันเก่าไม่อยากเล่นดีกว่าอันนี้ก็เป็นทหารจัดการเครื่องบินด้วย ทหารอะไรวะนั่นน่ะเหมือนกับทหารต่อต้านโอ้โห โอ้โหนี่มาเจอกัน <laughs> มาเจอกันได้ด้วย โอ้ทหารไฟ ทหารพ่นไฟสมาพันธ์ โอ้ทหารยิงลูกมันแพ้นะเอ้ยมันชนะว่ะเฮ้ยชนะยังไงวะ นี่ <laughs> นี่จอร์ซีน่าก็มา เรียบร้อยโดนจอร์ซีน่า <laughs> นี่ นี่อะไรนะเป็นลูกศิษย์จอร์ซีน่าใช่ไหมถามจริง เป้าหมายถูกเรียก โอ้โหแอลเบิร์ตชอชขึ้นไปที่ระเบิดของต่อต้าน เป้าหมายก็คือเอา เออเสียงดาร์ฟเวเดอร์โน่ก็มา เรียบร้อยหมดแผน <laughs> เป็นโรคซึมเศร้าเลย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบหรอกฉันอ่ะ เรียบร้อย โอ้โห แผนยังใช้ได้ นี่ฉลองฉลองฉลอง ฉลอง เดี๋ยวไปคาดพระเดี๋ยวไปคาดสองเรือน้ำหนึ่งดูที่ใครจะชนะ เฮ้ย อ๋อ มันฉลาดว่ะ อ๋อ มันฉลาดว่ะ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไปเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รอดไม่แดะไม่อย่าหนีสิ นี่ โอเค ขออธิบายตั้งแต่แรกนะครับ มันฉลาดว่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเรือจรวดหนึ่งลำกับเรือพิฆาตสองลำดวลกับเรือจระเข้หนึ่งลำและเรือดำเรือดำน้ำหนึ่งลำ ผมขออธิบายนะครับ ก็คือว่า ตอร์ปิโดของเรือพิฆาตน่ะ มันจะเป็นเองที่เรือดำน้ำอย่างเดียว ถ้าอัพเรือดำน้ำเกาะดีๆน่ะ มันจะยิงหลายลูก ก็ยิงหลายลูกถึงจะแตกเรือดำน้ำน่ะ และพวกตัวและเรือจระเข้น่ะ มันกันกระสุนไฟเทอร์โบไฟฟ้าของเรือพิฆาตได้น่ะ และเรือพิฆาตยิงยิงถ้าเกิดมันใช้แต่ปืนอย่างเดียวนะ ต้องยิงหลายนัดถึงเรือจระเข้ถึงจะแตก แต่ก็ เรือ พิฆาตมันใช้ทั้งตอร์ปิโดและ ปืนเทอร์โบน่ะ มันแตกง่ายมาก แต่มันใช้แต่ปืนเทอร์โบอย่างเดียว เรือ เรือพิฆาตแพ้ยับเลยครับ และเรือน้ำเป็นตัวหลอกล่อให้ตอร์ปิโดไปหามันแทน และเรือจระเข้ก็จระเข้และเรือดำน้ำยิงสวนกลับ แต่ว่าเลือดของเรือจระเข้เหลือนิดเดียว สุดท้ายก็โดนเรือยิงจรวด ยิงนัดเดียวเรียบร้อย แต่เรือยิงจรวดมันหนี มันโดนเรือดำน้ำยิงคืน เพราะว่าเรือยิงจรวดไม่สามารถตรวจจับเรือดำน้ำได้ สุดท้ายมันพยายามจะพยายามจะหนีก็ไม่รอดอยู่ดี เรือดำน้ำยิงขีปนาวุธไล่เลย <laughs> ครั้งแรกของผมเนี่ยเห็นเรือเห็นเรือดำน้ำยิงจรวดทีเดียวท้ายเอาล่ะโอเค อธิบายแค่นี้พอแล้ว ให้มันเข้าใจนิดนึงนะ โอเค โอวัชก็มาตัวเฮียอะไรวะนั่นน่ะจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย เรือจร โอเค เรือจรยิง <laughs> โอ้โห double kill เสียงโคตรกวนตีนเลยเรือเปื่อนจรนี่
What if you wanted to go to heaven, but God said,
А, нет противника. Все, нет. Долбоеб.
<laughs> ไม่มีใครอยากเล่นสองสองกับคุณ มันบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณอยากขึ้นสวรรค์และเทพเจ้าบอกว่าไม่มีใครอยากเล่นสองสองกับฉันเลย กวนตีน เฮ้ย อันนี้คุณคุณจัง อย่าบอกว่าที่ปล่อยจรวดแบบปล่อยนิวเคลียร์มีจริง ไอสัตว์มันมีจริงๆด้วยว่ะ โฆษณานี้ของอเมริกัน อะไรวะ โคตรแรง นี่นี่นี่เอาเศษนี้เติมเข้าไปในขีปนาวุธนิวเคลียร์ยังไงวะ เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ นี่จบสินะ นี่นี่มันเอานี่นี่มันใส่ในนิวเคลียร์ไว้ทีเดียวฐานทัพหายหมดเลย เยสโคตรแรงเอาสัตว์ผมต้องอัปเดตนิวเคลียร์ซะแล้วเนี่ย อืมฉลองฉลองฉลอง ผมอยากได้บัตรนั้นอ่ะ ผมอยากได้ เอาละจบคลิปนะครับท่านผู้ชม เอาละคลิปนี้เป็นคลิปแค่ reaction นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมด้วย ผมชื่อเจมี่เจนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ